สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องฟังเพื่อนนะครับ พบกันอย่างตามเคยนะครับ วันนี้นะครับ ได้มาแล้วครับ ผังเลขครับงวดประจำวันที่ สิบหกมิถุนายนนะครับ สองห้าหกสี่ครับ มาแล้วครับงวดนี้ครับ เลขเด่นเด่นชัดครับแปดกับสี่ครับ อ้าวมาแล้วไปเลยครับ ข้างในมีเลขอะไรบ้าง ชมกันเลย งวดก่อน มีมีอะไรมีสามมีเจ็ดหรืออะไรเนี่ย มีสามมีเจ็ดมีเก้านะครับ งวดที่แล้วนะครับตรงนี้ วันนี้มีแปด มีสองแล้วก็สี่สี่สองนะ ครับชัดไหมครับฟังว่าคนชัดนะครับ หน้านี้ครับ มาแล้วครับ ดูให้ชัดนะครับ งวดก่อนชุมทาง เลขเด่นนะครับงวดที่แล้วเมื่อกี้ก็ไม่เข้าเลยนะครับหลุดนะครับ แต่ตรงนี้นะเข้านะครับ เลขห้านะตรงนี้จะเข้าตลอดนะครับอาจารย์ ยามสามตาเข้าตลอดนะครับ งวดเมื่อกี้ เลขเลขอิทธิพลนี่เข้าว่าไม่รู้นะต้องย้อนกลับไปดูนะรู้สึกจะเข้าอยู่นะครับ แต่เป็นหลักร้อย นะเลขเก้าตรงนี้นะฮะ ถ้าใครเพิ่งเข้ามาดูก็ ดูแล้วยังไม่เข้าใจนะ ให้กลับ กลับไปดูนะครับ วันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกสี่ ที่ช่องจรัสหวยรวย Channel นะครับ ใครที่เข้ามาดูแล้วก็กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ นี่ครับ อาจารย์เวทีกาแฟดำ วันนี้ให้ศูนย์ครับ อาจารย์หมอเหลงสนชา อาจารย์นี้ ต่อเลยนะฮะฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ยาวครับยาวไป ใครถูกกันบ้างก็ไม่รู้นะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับคนที่ถูกนะฮะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่ไม่ถูกนะฮะงวดหน้า โซโล่ใหม่นะฮะ <laughs> ครับดูไว้ครับเป็นแนวทางครับแบ่งปันกันไปครับอ้าวดูครับ มาเร็วครับงวดนี้ มาแล้วอ้าว ดูแล้วก็แคปไว้ครับแคปหน้าจอไว้เลย ใครดีใครได้ครับแคปไว้ ครับ จันทินกรครับเป่งปุกฮะ จันสน้อย ดูครับ ลมนะครับพัดลม ฝั่งนี้ไม่มีอะไรครับมีแต่โจรสลัดนะครับ นี่โจรสลัด <laughs> อ่ะ คลายเครียดครับคลายเครียด ซีเรียสอะไรมากมายนะครับ <laughs> อ่ะดูครับ มีเลขไหม ดูครับ นี่ครับ จานุแซคโครครับ เลขเด่นใต้ครับล่าง งวดก่อนตรงนี้เป็นเลขสี่นะฮะสี่ห้างวดก่อนนี้ก็เป็น เลขอะไรเลขเลขหนึ่งว่า เข้าทุกงวดครับตัวเนี้ยเนี่ยเลขหกงวดนี้มาหกนะแอดก็ได้จากตัวนี้เลยครับ แอดก็ได้สี่ห้าไป เขาได้ค่าขนมนะฮะให้ลูก <laughs> นี่ตรงนี้เลขหกงวดหน้าน่าจะมีเลขหกนะผมว่า ครับชอบหกอยู่ ขอให้โชคดีนะครับทุกท่านนะครับ ขอให้มีเงิน <coughs> กันทั่วหน้านะฮะถูกหวยรวยเบอร์กันนะครับสวัสดีครับพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ